ยังไม่ได้คุยอ่ะ
รู้ไหม ก็จัดจัดชุดบุฟเฟ่ให้ให้ก่อนแล้วค่อยออกมา อะไรวะ
เฮ้ยบอยมีอะไรจะพูดบ้าง
กูอยากคุย
บอยบอยเดี๋ยวบอยมายังไงครับ
นั่งแท็กซี่
อ๋อเนี่ยเหรอครับบอย
แล้วแล้วแล้วบอยกลับไงครับ
เดี๋ยวขับรถให้โตครับ
ไอ้โตอะแล้วแล้วทำไมพี่โตไม่ขับเองครับ
มันจะเมา
ตั้งใจเมา
ขอน้ำหน่อยดิ
ฮะ
เป๊ปซี่หน่อย
เอาเป๊ปซี่ให้บอยให้บอย น้องก้อยดิให้เรียกน้องก้อยเดี๋ยววะ นี่นี่ป่าจ๊อบ
ครับ
ป่าจ๊อบว่าไงครับ ช่างภาพมือหนึ่ง รู้สึกวันนี้ไม่พกกล้องนะครับ
อ๋อครับ ไม่ต้องห่วง
โอ้
เดี๋ยวขอตากล้องแดกข้าวก่อน
โอ้
แต่ว่าเอาเลนส์ macro มาแม่งเวลาจะถ่ายแม่งต้องไปจ่ออย่างเงี้ยปั๊มน้ำมูก
เอ้ยคุณคุณจ๊อบคุณ คุณจ๊อบไม่สุภาพ
ใช่ใช่ใช่
อะไรนะใครฮะ
อันนี้ใครครับ
นี่ใครครับ
เอ่อที่พี่จะเคลียร์ก่อนรอบแรกหรือเปล่าคะเห็นเจ้าของร้านโทรบอก
นี่นี่ไม่ไม่บอกพี่ก่อน